แตนแตนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ อ่า วาซานวาปายนะคะ หลังจากที่เราได้แบบ เคย react นะคะ เพลง ปัง ปัง ปังปะรังปังปี้สุดปัง ปัง ปังยาอาเร่สุดปังอะปัง เย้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  สวยนะคะ นะคะก็เพลงสุดปังของมิลลินนั่นเองนะคะเออหลังจากที่เราได้ react เพลงสุดปังของมิลลินไปนะคะในเมื่อแบบ อุ้ยนานมาก ไม่พูดดีกว่า พูดได้ไหมพี่จี้อ่า นะคะวันนี้เพลงใหม่ก็มาแล้วคือ คือมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ แต่แบบ โอ้เพิ่งมาดู ว่าซานว่าปายนะคะ คือเพิ่งมาดูปีนี้นะคะ เราก็ต้องดูค่ะ กับเพลงตาแตกนะคะมิลิน X WONDERFRAME feat กับ YINWAR ไม่รู้อ่านถูกไหมนะสำหรับผู้ ship พี่หยิน พี่หยินกับพี่วอนะคือคือคือรู้จักแหละ เพราะมาจาก ซีรีส์เออซีรีส์ชื่อเรื่องอะไรนะ ฉันจำไม่ได้เอาดีดูแต่ไม่เคยจำชื่อซีรีส์เลยนะเอาดีๆจริงๆ ทุกเรื่องคือ เนี่ยแบบ ไม่ไม่เคยจำชื่ออ่ะเออ โอเค ถ้างั้นนะคะโอ๊ยแป๊บนึงขยับก่อน ถ้างั้นนะคะ เราไปดูเพลงตาแตก มิลิน X WONDERFRAME แล้วก็YINWAR กันได้เลย Let's go อ่า WONDERFRAME อ่า มิลินอ่าตาแตก อ่ามาร์กหน้า
ชมซิบิลาสงขลาปัตตานีแฟนตาซีภูเก็ตเป็นประโยคตกใจเวลาเห็นคนเด็ดแต่งงานไปกินยำกันไหมแต่เราไม่กินเผ็ดเราไว้เธอสิบเจ็บตายแล้วตัวเธอตกหลุมเต้าตั้งแต่เจอใจตัวเองเต้นตุบตุบตบเขาตุบตาแตกเลยหล่อมากไปไหมแต่บ้าอยากติดตามตลอดไปต่อแต่นี้มีแค่อยู่แต่งกันไหมตามพี่ตูนติ๊กตอกติ๊กตอกให้คิดอีกไม่นานนะปิ๊งปองปิ๊งปองหล่อแบบไปลองพชานะนิ่งนองนิ่งนองโอ้ยหล่อจนในรำคาญอะวิวอวิวอโทรเรียกรถพยาบาลหน่อย
อ่าช่องขึ้นมา อ๋อกินยัง เลิศอ่ะ
จนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวแล้วก็เข้าไปแดก
ก็ คือได้ยินผ่าน TikTok แหละว้ายิน แตกแตกแตก
แต่ละ
คือได้ยินเพลงจาก TikTok แล้วคือแบบ
แต่ละ แตกแล้วโว้ย
คือมันต้องดูให้ได้คือ
หล่อจน
ก็ออกออกจาก TikTok เลย
ตาแตก
หล่อจนตาแตกแตก
อ๋อวัดชุด
แตกทำไมรีบเข้าไปทักก็กลัวว่ามันจะเข้าไป
วัดชุด ไอ้แต่งงาน
แดกใจมันเต้นตึกตักโอ้ยหัวใจมันจะแตกแตกดูดีเลยขนาดเนี้ยมองทีตาแทบแตกแตกหล่อ เทพบุตรเราจะเกือบเดินสะดุดเราจะหนูอยากที่ชุดเราจะกำลังกระชุดเราจะมาอะไรเราแบบเราก็แค่เราชิบหายกันบรรยายเรามาแต่งงานกันไหมแต่งงานกันไหมคะ
นึก
อยากเป็นภรรยา อยากจะได้เธอมา โลกที่จะชนแล้วก็คงทำตำรวจแล้วจะนองยังจำนวนแล้วก็ยังมัน
<laughs> กูชอบได้มิลินอ่ะ
ไปลมแหละ หล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไป
ชอบน้ำมิลินอ่ะ
แดก แตกแตกแตกแต่เราตาแตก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 แต่เรา
ชอบอ่ะ เลิศว่ะ
แตกแต่เราตาแตกแตกเราจนตาแตกเธอเราจนตาแตก
อ่า
คนนี้ก็โดนใจเห็นแล้วใจแตก ใจใจใจแตก มาแต่งงานกับผมได้เปล่าคุณเป็นเจ้าสาวแล้วผมจะเป็นเจ้า
เสียงพี่วอ
ถ้าคุณโอเคเดี๋ยวจะแถลงข่าว Will you marry me แต่งงานกันสักที Say yes say yes
เสียงพี่วอเหมือนผู้หญิงมาก
จะตกลงหรือเปล่า Say yes
เสียง
เรียกที่รักเป็นสรรพนาม Will you marry me แต่งงานกันสักที
แม่
ตาแตก
เสียงพี่วอเหมือนผู้หญิงมาก
วันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก แตกแตกแตกแต่เรา
หน้าพี่หญิงพี่วอคือแบบ อย่างเงี้ยเลยเหมือนหน้าฉันที่ตกใจเรื่องเสียงพี่วอมา พี่วอเมื่อกี้ โอ้ย อ๋อ ซีนคู่รัก อ่ะอ่ะไม่ตายมันคือ popper shoot หน้า shipper คืออย่างนี้เลยหน้า shipper คือหน้าหน้ามิลินเลย นะมีเต้นด้วย
แสกๆจะเข้าไปทักก็คง
เต้นน่ารักมากเลย
ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก แตกแตกแตกแต่เราตาแตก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 แต่เราตาแตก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 แต่เราตาแตกแตกเราจนตาแตกเธอเราจนตา
พี่วอเต้นชัดมากเลยอะ พี่วอคือทุกคนดูอะขาไม่ไม่ค่อยใครพี่วอ อืมอืมไปเลยแม่สุด ร่อนคือฉันยังทึ่งทึ่งเสียงพี่พี่วอไม่หายเลยนะเอาดีๆ คือแบบร่อนเหมือนผู้หญิงมากไอ้เหี้ยคือแบบ ไอ้เหี้ยแบบ โอ้ my god แป๊บนึงนะ ฉันมีพ็อปอันหนึ่งที่รู้สึกว่ามันมันใช้ได้กับเพลงนี้ ไหนวะ นี่ค่ะ อยากเป็นภรรยา อยากได้เธอมา พูดถึงศิลปินเกาหลีทุกคน หล่อนคือแบบ ท่อนนี้คือดีดได้มากคือแบบอยากเป็นภรรยา อยากจะได้เธอมา แต่แต่หลังท่อนแรปคือคือคือถ้าฉันถ้าฉันนั่งนั่งอยู่ตรง ข้างๆพี่มิลินแล้วฟัง WONDERFRAME แรปอันเมื่อกี้ฉันแบบ แบบชัดก่อน นะคือแบบหล่อนแต่ฉันทึ่งในเสียงพี่วอเสียงพี่วอเหมือนผู้หญิงแบบใส่แหวนเฉยเลย แม่คือแบบ หล่อนคือเสียงพี่วอแบบ เฮีย เหมือนผู้หญิงชิบหายเลย คือแบบ ฉันแบบ โอ้ my god จริงๆเหรอ ฉันยังทึ่งอยู่เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปฟัง
คุณเป็นเจ้าสาว มาแต่งงานกับผมได้เปล่าคุณเป็นเจ้าสาวและผมจะเป็นเจ้าบ่าว
เสียงเสียงโทนตอนแรกๆอ่ะ
ถ้าคุณโอเคเดี๋ยวจะท
เสียงโทนตอนแรกๆอ่ะ เหมือนผู้หญิงมาก เอาดีๆ ฉันตกใจเหมือนกันนะ แต่เสียงดีมาก ที่มากเลย หล่อจนตาแตกจริงๆนะแม่ เอาดีๆนะคะ คือมันดีมากเลยอ่ะ แล้วตอนเต้นตอนสุดท้ายอ่ะแป๊บนึงนะ เนี่ย
กลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก
เนี่ย
แตกแตกแตกแต่ละตา
พี่วอยกขาสูงมาก
แต่ละตาแตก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 แต่ละตาแตกแตกเฮ้ยตาแตกเธอ
หล่อนคือพี่วออะลายขาชัดมากคือแบบ หล่อนคือแบบลายชัดมากเอาดี คือแบบฝึกเต้นหนักแหละ รัก นะคะโอเคดีมากสำหรับเพลงนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับ React เพลงแบบหนึ่งผมอยู่เพลงตาแตกของมิลิน X WONDERFRAME feat กับยินวอนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องPEACHWINK ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย